ทราย ดินกรด ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ประมาณนี้ เพื่อให้ค่าต่างๆในการที่ปรับ pH ให้มันมาเป็นกลางเนี่ยทำให้พืชสามารถดึงธาตุอาหารจากดินได้ อาจารย์เคยพูดเสมอว่าพืชเนี่ยเวลาเขากินอาหารเขาไม่ได้กินผ่านปุ๋ย หรือผ่านอะไรทุกอย่าง แต่เขาจะกินผ่านดิน ขบวนการในการดูดอาหารของพืชมันบ่คือเฮากินข้าวกันเด้
ครับ
อันนี้ผัก อันนี้ตำป่น อันนี้ต้มไก่ อันนี้เนื้อทอด เฮาสามารถมีปากเคี้ยวได้ แต่พืชมันไม่ได้มีปากเคี้ยว
ครับ
เราต้องเข้าใจนะ สัตว์มันมีปากเคี้ยว คนมีปากเคี้ยว แต่พืชนี่ใช้ขบวนราก รากนี่รากมันก็บ่มีแข้ว พี่น้องก็ต้องเข้าใจได้ว่า เอาแข้วของพืชมันคือดูดอาหารไปกินได้ มันคือไง ทุเรียนก็มีให้เฮากิน บักพร้าวให้มันกิน มันมีลักษณะการแลกประจุกันเอง แต่เราเอาฟอสโฟไปไว้ในโคน เพราะเราไม่ต้องการให้มันกระจายตัว เนื่องจากว่าพืชเนี่ยผนังเซลล์เขาเนี่ยเขาสามารถดูดอาหารได้ เห็นไหมเวลาเราไปใส่โคนต้นไม้ไม่ว่าจะต้นอะไร
ครับ
ตรงนั้นมันจะมีรากฝอยแตกออกมา เอาอาหาร มันมาคุมเอาฟอสโฟยิปไลท์ บางทีมันมากอดอะไร <laughs> ตอนนี้ <coughs> ทำไมมันไปอยู่ในต้นไม้ แล้วทำไมต้นไม้มัน เอ้า จากที่มันที่ตาย มันกลับไม่ตายไอ้ที่เหลืองๆมันกลับออกใบมาได้
ครับ
ทุกคนก็ถามอาจารย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมตอบในเชิงวิชาการมันจะลึก
ครับ
ผมก็ตอบเอาง่ายๆว่าเอาอย่างนี้ คุณกินกาแฟไปเพื่ออะไร บอกว่าเพื่อสดชื่น อ้าว มันสดชื่น ถ้ามันสดชื่นมันก็ต้องกินอาหารได้ดิ กินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งได้ข้าวมาอีกจานหนึ่งเราก็กินได้ พอเขากินอาหารได้ใบก็ต้องมา
ครับ
เราก็ตอบแบบง่ายๆเนาะ แต่ถ้าตอบในองค์โครงสร้างของมันเนื่องจากว่าเขามีกำมะถันไปส่งเสริมให้ตรงบริเวณโคนรากเนี่ยที่มันเป็นเชื้อโรค มันก็ไปไล่ออกได้ เห็นไหม เขามี 15 พด เขาก็ไปไล่เชื้อโรคออกได้ เห็นไหม เขามีแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัส พืชก็ดูดไปใช้งาน โดยเฉพาะกำมะถันกับแมกนีเซียม อาจารย์เคยพูดเสมอว่า ถ้ารากบริเวณโคนมันดึงได้ ใบเขียวทันที เราจะเห็นว่าทำไมเราไปแก้ปัญหาสวนนั้น ไปแก้ปัญหาสวนนั้น ไปแก้ปัญหาสวน ทำไมจากมันที่มันจะตายใบมันกลับเขียว มันมีโครงสร้างของมันอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันจะได้กินมากกินน้อย มันอยู่ที่พืชต้นนั้น มันพร้อมจะไปวัด มันคือไปเผายัง แต่ถ้ามันยังไม่พร้อมเผา ก็เอาน้ำไปไล่ฉีดโครงสร้างมันออก พอเราไปเห็นตรงดำออกฉีดออกปุ๊บ พวกนี้มันเข้าไปแทน พอไปแทนปุ๊บ กำมะถันมันก็ไปไล่พวกเชื้อโรค
ครับ
พืชก็ดูดอาหารได้ แต่เวลามันดูดอาหารไปแล้ว อย่าลืมว่าแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็พวกนี้มันไปอยู่ในพืช ผนังเซลล์มันแข็งแรง พอผนังเซลล์แข็งแรงปุ๊บ ใบมันก็แข็งแรง พอใบมันแข็งแรงปุ๊บ อ้าว แล้วเชื้อโรคตัวไหนมันอยากจะกินใบแข็งอ่ะ มันก็อยากกินใบอ่อน
ครับ
เห็นไหม เวลาอาจารย์ให้นานมีการนำปุ๋ยมาประยุกต์ อาจารย์ย้ำเสมอว่าอาจารย์ให้ใช้ 21 0 0 บางคนก็บอกว่าแล้ว 30 0 40 00 26 00 15 00 อาจารย์เคยพูดเสมอว่า ในตระกูลปุ๋ยที่มี N อยู่หน้า เห็นไหมไม่ว่าจะเป็น 46 00 40 00 30 00 26 00 21 00 15 00 หรือ 10 00 มันเป็นองค์ประกอบของธาตุรอง
อืม
ที่จะต้องเข้ามาเสริม 21 00 มันมีธาตุรองเข้ามาเสริมคือกำมะถัน พืชเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้ตัวกำมะถันไปเพื่อไปส่งเสริมธาตุอื่นด้วย ไม่ใช่เอาเฉพาะ 21 ก็คือไนโตรเจน แต่เนื่องจากว่าเวลาเราใช้ธาตุตัวอื่น สมมติว่าเราใช้
ครับ
2600 2600 มันได้ธาตุตัวอื่นเข้าไปน้อย อาจารย์ก็เลยไม่ต้องการ
อืม
อาจารย์เลยให้ใช้ 21 แต่เนื่องจากว่ากำมะถันเขาสูงเพื่อเขาจะทำให้พืชนี่เขียวทนนาน
ครับ อืม
เห็นไหมแต่ตัวอื่นแคลเซียมกับแมกนีเซียม มันอยู่ในฟอสโฟยิปไลท์
ครับ
และก็ฟอสโฟยิปไลท์มันมีกำมะถันอยู่อีกประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ 21 00 ไปแล้ว 50 บวกอีก 23 ก็56 เอา 56 สมมุติว่า 56 เนาะ56 บวก 23 เป็นเท่าไหร่ 5 6 7 เป็น 83 กับ 6 เป็น 89เปอร์เซ็นต์
ครับ
เห็นไหมพอ 89%ปุ๊บตอนนี้เวลาใช้ปุ๋ยตัวท้าย
มันไม่เกิดปัญหาแล้วครับอาจารย์
พวกนี้มันผ่านกระบวนการย่อยสลายด้วย
พอดออ๋อ
พอดอ เราไม่ได้เอากำมะถันไปโรยใส่ต้นไม้
ครับเข้าใจครับ
เรามีการผ่านกระบวนการให้มันถูกย่อยสลาย เห็นไหมเวลามันย่อยสลายตัวที่ย่อยสลายกำมะถันได้ดีก็คือพอดอ
อ่าฮะ
เมื่อพอดอก็คือจุลินทรีย์มันไปย่อยสลายปุ๊บมันก็แตกเป็นธาตุกำมะถันในรูปแบบที่พืชนำไปใช้ได้
อืม
เนื่องจากว่าฤทธิ์ของ pH ของไม่ว่าจะเป็นยิปซัมไม่ว่าจะเป็นของยิปซัมสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นฟอสโฟยิปไลท์เขามีฤทธิ์เป็นกลาง เมื่อมีฤทธิ์เป็นกลางปุ๊บพืชเนี่ยเขาตอบสนองในดินในพืชหรือว่าในโครงสร้างของเขาเขาตอบสนองเป็นกลางเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เขาไม่ได้ตอบสนองในกรดในด่าง แต่จริงๆแล้วบางตัวเขากินในกรดบางตัวเขากินในด่าง
อืม ครับ
แต่ถ้ามันตอบสนองให้โครงสร้างของพืชได้แข็งแรงดีคือตอบสนองในกลาง
อ่า
แต่ตรงนี้เนื่องจากว่าไอ้ที่มันกินในด่างอะที่มันกินในด่างได้ดี เราจะทำยังไงให้มันกินในด่างได้ดีไอ้ที่มันกินในกรดได้ดี เราจะทำยังไงให้มันกินในกรดได้ดี เราก็ให้มันกินผ่านพอดอ8 9 10
อืม
ดีไหม
ก็ดี
ไม่ต้องกินเพียว
ครับ
เห็นไหม เอาอย่างลูกเราเนี่ยลูกเราออกมาประมาณสัก3 เดือน จะเข้าเดือนที่
อืม
4คุณหนึ่งอยากให้ลูกกินปลาไหม
ก็อยากให้กินครับ
มันกินปลาได้อย่างตอนนั้น มันก็ยังกินไม่ได้
ยังครับ
มันต้องกินผ่านซีรีแลก
อืม
เห็นไหม <laughs> เพราะว่าเขามาบดให้แล้ว
อาหารย่อยอาหาร
ก็มันเข้าไปปุ๊บเข้าไปร่างกายมันก็ไม่มีผลกระทบกับลูกเรา
ครับ
พืชก็เหมือนกัน
ครับ
พอมันกินผ่าน8 9 10ปุ๊บเป็นยังไงตัวนี้
ครับไปใช้ได้เลย
เขาก็มีฤทธิ์ตัวไหนที่เขาปรับด่างเขาก็กินฤทธิ์ในด่าง
ครับ
ตัวไหนเขาปรับกรดเขาก็กินในกรดเห็นไหม มันปรับขบวนการของเขาเอง เพราะว่าจุลินทรีย์ใน8 9 10เขาดูเรื่องดินกรดดินด่าง ดินทราย ดินเปรี้ยวดินเค็มอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ปรับของเขาได้
อืม ครับ ครับ
พอเขาปรับของเขาได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไม่ต้องไปสวิงเขา
อืม
โอ้มันเป็นด่างปุ๊บต้องหากรดมาใส่มันเป็นกรดต้องหาด่างมามันเราไม่ต้องไปสวิงเขาให้เขาสวิงของเขาเอง
ให้จุลินทรีย์ทำงาน
ให้จุลินทรีย์พอดอเนี่ยให้สวิงของเขาเอง
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราจะทำงานแบบยั่งยืน คือให้ระบบธรรมชาติที่มันมีอยู่ตั้งแต่อดีต เป็นตัวสวิงให้แต่ถ้าเราไปสวิงเขาอ่ะ
อืม
บ่าวยุทธดินมันเป็นด่างใช่ไหมเอาโดโลไมต์ไปหว่าน1 ตัน
อืม
อันนี้คือเราไปปรับสวิงเขา
เพิ่มภาระ
ผมถามว่าแต่มันไม่ได้ยั่งยืน
ครับ
เพราะเราไม่ได้เอาพอดอเข้าเราเอาแต่ปูนเข้า เห็นไหมตัวนี้มันก็เลยจะเป็นปัญหาว่า เอาทำไมผมทำผมปรับไปแล้วทำไมมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ ปีหน้าก็ยังทำไมผลผลิตผมไม่เพิ่ม เห็นไหมก็เหมือนคนหนึ่งปลูกแตงปลูกแตงอะไรนะขี้หินแห่
ครับ ครับดินถม
ดินเหนียวขี้หินเนี่ยทั้งตมทั้งเวลาน้ำมาก็จำเขา
ครับ
แต่ทำไมเรายังปลูกแปลงมีผลผลิต เพราะคนหนึ่งเขาไม่ได้ ไปสวิงดิน
ครับ
ก็คือไม่ได้ไปปรับดินแบบเหมือนที่เคยทำ
อ่า ครับ
เมื่อก่อนก็ไปรับปูนรับอะไรมาใช่ไหมไปถึงก็ไปใส่
อ่า
ผมก็บอกว่าต่อไปนี้เลิกใส่
ครับ
ให้กระบวนการของจุลินทรีย์เขาทำการสวิงให้เรา
อืม ครับ
ผลผลิตเราก็เลยไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
ปลูกแปลงไหนปลูกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3จน20กว่าแปลงเราก็ยังปลูกได้ปกติ ปีนี้ผมไม่ใช่ปีนี้ดิเมื่อ 2-3 วันก่อนก็มีคนที่ปลูกอะไรนะปลูกถั่วแล้วก็ปลูกอะไรที่ก็เป็นอะไรนะผักชี
ครับ
เมื่อก่อนเขาบอกว่าปลูกแล้วต้องตากดวงแต่ทุกคนก็ไม่ยอมแล้วเขาบอกว่ามีพวกนี้มันเพียงพอเขาก็ใส่ไปเลย
เตรียมดิน
เขาก็เตรียมดินพอเอาออกปุ๊บเขาเก็บเขาก็เตรียมดินเหมือนเดิมเขาก็ไปได้
ถมได้เลย อืม
อันนี้คือตระกูลปูน
ครับ
เมื่อมีตระกูลปูนพวกนี้ปุ๊บเราก็ให้พอดอเขาปรับสภาพของเรา
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นผมก็บอกว่าให้เอาไปหมักด้วยจุลินทรีย์พอดอของกรมพัฒนาที่ดิน
อืม ครับ
อันนี้ก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่โทรมาถามว่าเนี่ยผมมีปูนมีอะไรต่างๆวันนี้ก็น่าจะเคลียร์ไหม
ครับ
ครับ
ก็ว่าปูนเนี่ยมันคืออยู่ในตระกูลหิน
ครับ
ว่าที่เราไปอย่างนู้นอย่างนี้ตัวไหนจะไปปรับยังไงถ้าใครดินเป็นกรดเขาก็ให้เอาด่างไปปรับ
ครับ
ครับ
ถ้าดินเป็นด่างเขาก็ให้เอากรดไปเอากรดไปปรับ
กด
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าดินแถว ภาคกลางเนาะแถวลพบุรีแถวนี้ดินมันที่เป็นด่าง
ครับ
เขาก็ให้เอากรดไปปรับอะไรคือกรด
อืม
อ้าว ปูนตัวไหนคือกรด
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> ก็นั่นสิเห็นไหม ปูนที่เป็นกรด มันคือฮิวมัสฮิวมัสมันมีฤทธิ์เป็นกรด
อืม
เข้ามาใส่ดิบก็ไม่ได้
เอามาใส่ดิบก็ไม่ได้
ครับ
เอาไปใส่ดิบ กรดเจอด่างดิบเจอดิบปูนเจอปูน
ครับ ครับ
ผมบอกว่าดินด่างดินด่างคือดินปูน
ครับ
ที่เป็นด่าง
ครับ
ครับ
วันนี้ฮิวมัสมันเป็นกรดมันก็เป็นกรดนั้นมันก็ดันเป็นปูนเหมือนกัน ถึงจะเป็นซากพืชซากสัตว์ที่มันสะสมกันมาหลายปีแต่ในนั้นมันก็มีหิน
ครับ
เห็นไหมมันก็เป็นกรดพอมันเป็นกรดปุ๊บกรดกระด่างชนกันหินชนหิน เลยกลายเป็นว่า
แข็ง
ปูนชนปูน
ครับ
<laughs> เห็นไหมอย่าลืมว่าฮิวมัสเนี่ยเวลาเขามาปั้นเม็ดนี่มันแข็ง เวลาไปถูกน้ำมันละลาย มันกลายเป็นน้ำพอมันกลายเป็นน้ำปุ๊บมันปรับจากกรด 2% มันกลายเป็นด่างตั้ง10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ถ้าน้ำตัวนั้นแห้งเมื่อไหร่ มันกลายเป็นหินคืนเลย
แข็งเลย
แข็งเลย ผมพาเกษตรกล้วยๆเข้าไปดูว่าเนี่ยมันโดนน้ำมันเป็นยังไงบ่าวยุทธยังไม่ได้ไป
ครับ
พอมันแห้งปุ๊บโอ้โหเอามันก็ก้อนหินดีๆนี่เองนะเห็นไหมมันแข็งแบบหักยังไม่หักเลยนะ
อืม
ฉะนั้นมันอยู่ในดินวันที่มันมีน้ำมันก็อาจจะช่วย
ครับ
ผมถามว่าฝนตก365วันไหม
ไม่ครับ
ไม่
กันนั่นไงพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บดินเราก็แข็งใช่ไหม
ครับ
วิธีการที่จะปรับตรงนี้ให้กรดมันเข้าไปอยู่ในตรงนี้ได้มีวิธีเดียวคือเอาไปหมัก
อืม
พอหมักด้วยพอดอปุ๊บจุลินทรีย์มันย่อยสลายมันกลับคืนไม่ได้เลย คุณหนึ่ง
ครับ
เอาแป้ง แป้งหัวอะไรนะแป้งไอ้เท้ายาหม่อม
ครับ
มาจะมาทำลูกชิ้นหรือมาทำราดหน้า
ครับ
เห็นไหมพอเรามาต้มใส่น้ำร้อนต้มอย่างดีเลยเหนียวข้นอย่างดีเลยก็จะทำราดหน้า ปล่อยไว้ให้เย็นเป็นยังไง
ก็
เป็นน้ำโจ๊กคือเก่า
อ่า
ครับ
เห็นไหม คือนี่คือขบวนการของการที่มันกลายเป็นน้ำคืน
อือฮึ
แต่ถ้ามันอยู่ในถ้าตัวมันเป็นหินมันก็ต้องกลับไปเป็นหินคืนใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอันนี้อาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังว่านี่ขนาดมันเป็นแป้งอยู่ดีๆ
อืม
พอเอามาใส่น้ำขนาดเราไปตีใส่ความร้อนมันเหนียวข้นเวลาเรากินราดหน้าเราเขาถึงให้กินตอนร้อน
อืม
กินตอนเย็นเนี่ยคือกินน้ำใส่กระเส้น
ครับ
อืม
เห็นไหมเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บถ้ามันกลายเป็นเนื้อดิน มันก็เป็นดินแข็ง
อืม
อันนี้อาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆ
ครับ
เห็นไหมพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บทำยังไงมันจะกลายเป็นมันเหนียวแล้วมันจะเหนียวเลยเหมือนแป้แส
อืม
ก็มีวิธีเดียวคือเอาจุลินทรีย์ไปทำให้มันย่อยสลายมันแตกตัวไป
อืม
กรดมันก็ไปปรับกับด่าง
ครับ
เห็นไหมเวลาเอากรดไปปรับกับด่างเนี่ยไม่ใช่เอากรดไปปรับกับด่างอย่างเดียวนะมันไม่เหมือนเอาด่างไปปรับกับกรด เวลาไปเอาด่างไปปรับดินมันเป็นกรดเอาด่างไปชนตัวเดียวได้ แต่ว่าเวลาเอาด่างเวลาเอาดินที่มันเป็นด่างเนี่ยเอากรดไปชนเนี่ยเอากรดชนตัวเดียวไม่ได้ต้องเอาไปพ่วงกับกลาง กลางก็คือฟอสโฟยิปไลท์เพราะฟอสโฟยิปไลท์มันมีพอดอ
ครับ
เราก็เอาพอดอ15พอดอไปกับฟอสโฟยิปไลท์บวกกับฮิวมัส เอาไปชนกับตัว pH ที่เป็นด่างเห็นไหมเวลามันที่มันเป็นด่างมันจะเหลือง
ครับ
อืม
อืม
พอเวลาอาจารย์เอาฟอสโฟยิปไลท์บวกกับฮิวมัส ไปโรยรอบโคนไว้ พอฝนตกอะไรมาปุ๊บมันปรับ pH ของมัน
ครับ
พอมันปรับ pH ได้ปุ๊บตอนนี้มันก็หายเหลืองเห็นไหมมันก็เลยหัวใหญ่ได้ปกติบางคนไม่รู้ก็ไปซื้อยามาฉีด
ครับ
ไปซื้อยาแล้วไปบอกว่ามันเราเหลืองปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปสรรหาฮอร์โมนที่เป็นด่างมาส่งเสริมให้เราเห็นไหมพอไปยิงฮอร์โมนที่เป็นกรดพูดผิดฮอร์โมนที่เป็นกรดมายิงให้เราเห็นไหมเขาก็ยิงพวกนี้ไปไม่ว่าจะเป็นออกซินไซโตไคนินพวกนี้มันก็จะเป็นอยู่ในรูปของกรดอยู่แล้วมันกรดกันกรดอ่อนๆอยู่แล้วเขาก็ให้ยิงเข้าไปกรดประมาณ 5-6% ประมาณนี้ยิงเข้าไปพวกนี้มันค่อยๆคลายออกคลายออกเห็นไหมหลังจากนั้นมันก็เริ่มจึงจะเริ่มเขียวแต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเราปลูกพืชอายุของพืชเนี่ย มันกำหนดของมันเองว่า 3 เดือนมันต้องได้แค่นี้ 6 เดือนมันต้องได้นี่ 10 เดือนมันต้องได้อย่างนี้มันต้องเป็น step ของมันนะ มันไม่งั้นมันก็จะเป็นเรียนป .6 ไม่จบอายุ 20อ่ะ เห็นไหมมันก็เป็นคนละเรื่องเลยนะ <laughs> มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยเห็นไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นตาม schedule ของมันเนี่ย มันต้องมีองครักษ์พิทักษ์ ดิน เห็นไหมองครักษ์พิทักษ์ดินนั่นก็คือพอดอ
มันเป็นการแก้ไขระยะยาวเลย
ก็ยังไงถ้าองครักษ์พิทักษ์ดินได้ก็คือ15พอดอมันควบคุมได้ นักเรียนจะไม่ต้องเรียนซ้ำชั้น
อืม
เห็นไหมปลูกแตง10 วันต้องอยู่ขนาดนี้11 วันไอ้20 วันต้องอยู่นี่ประมาณ30 วันต้องอยู่ขนาดนี้ มันจะต้องไปขั้นตอนนี้ ไม่ใช่ปลูกก็ได้30 วันยังไม่ออกดอกเลย
อืม
<laughs> เห็นไหมเพราะไม่มีกระบวนการปรับพวกนี้ เขาถึงมีตระกูลพวกนี้เข้ามา เนี่ย ตอนนี้ก็ปูนก็น่าจะเข้าใจไปโอเคแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้จะเอาอะไรนะเอาน้ำหมัก
น้ำหมักก็